สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับที่จะไปใช้กับ โรงน้ำดื่มนะครับโรงน้ำดื่มที่ผลิตน้ำดื่มจำหน่ายนะครับซึ่งจะช่วยลดค่าไฟในช่วงกลางวันนะครับมีมอเตอร์สามแรงห้าแรงหนึ่งแรงนะครับชุดนี้เป็น ห้า เค นะครับระบบ on grid ห้า เค สั่งไปที่ตำบลหนองสามสีอำเภอเสนานิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตัวนี้ที่จะไปช่วยลดค่าไฟในส่วนของการผลิตน้ำดื่มในช่วงกลางวันมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับตัวนี้จะลดค่าไฟได้อยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด แอมป์ ลูกค้าสั่งชุด control ครบชุด มีผังการต่อให้ทุกจุดจะมีสติกเกอร์บอกอยู่นะครับสติกเกอร์บอกทุกจุดเลยว่าอะไรต่ออะไรบ้างมีผังการต่อให้ท่านใดที่อยากลดต้นทุนในส่วนของการติดตั้งเองนะครับจะลดได้หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับไม่ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกหมื่น บาทนะครับเพราะว่าชุดสำเร็จรูปนะครับทางร้านจำหน่ายในราคาช่างนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบเซ็ตมีสายแผ่นโซลาร์เซลล์สายไฟอุปกรณ์ต่อพ่วงครบชุดเข้าหัวไปให้แล้วนะครับเรียกได้ว่าไปถึงไปจ้ำเท่านั้นเองสงสัยการต่อส่งภาพให้ดูในไลน์ได้ปรึกษากันได้ระหว่างการติดตั้งนะครับท่านใดที่อยากลดต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าไฟแล้วก็ลดต้นทุนในเรื่องของค่าติดตั้งด้วยนะครับยินดีบริการทุกท่านเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว ห้า เค นะครับทางร้านได้อัปเดตซอฟต์แวร์ไปให้ด้วยนะครับ เวลาไม่มีโหลดเนี่ยจะต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ ซี ที นะครับมี ซี ที เป็นตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับการผลิตให้ด้วยผลิตตามการใช้งานจริงนะครับจะไม่ผลิตเกินข้อดีของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับก็คือมีความไวในการใช้งานนะครับใช้เท่าไหร่ผลิตเท่านั้นนะครับจะไม่ผลิตเกินและมีความไวในการผลิตนะครับค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของลดค่าไฟนะครับในเรื่องของการผลิตน้ำดื่มหรือว่าจะเป็นร้านค้าตู้เย็นตู้แช่นะครับหรือว่าในบ้านทั่วไปแอร์สองตัวสามตัวนะครับยินดีบริการทุกท่านเลยนะครับและให้คำปรึกษานะครับหลังการขายท่านใดที่อยากติดตั้งเองนะครับหาผู้ช่วยหรือพอจะมีความรู้ด้านไฟฟ้าบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองท่านสามารถติดตั้งได้เลยนะครับเพราะทางร้านประกอบเป็นชุดสำเร็จเซตซอฟต์แวร์ในเครื่องไปให้แล้วนะครับเซตซอฟต์แวร์ในเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะครับอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับมีสายไฟอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ครบเซตเลยยินดีบริการทุกท่านครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ